แม่ให้เราซื้อกาวดักหนูให้เราซื้อมาให้เราบาปไหม บาป พี่สาวไม่เคยให้ข้าวหมาเป็นประโยคบอกเล่าไม่ได้จงใจจะถาม เออก็เลยงงว่าอะไร คุยแชทกับเพื่อนปลงอาบัติจะหลุดไหมครับ ยังไงนะไม่เข้าใจคุยอะไรกันนะมาอยู่ที่คุยอะไรอ่ะ ทำดีได้ดีตลอดเลยเหรอครับแน่สิทำดีย่อมได้ดีดิ แล้วกรณีผู้ป่วยและสุดท้ายญาติเลือกการุญยฆาตฉีดยาให้หัวใจค่อยหยุดเต้นบาปไหมคะใครบ้างที่บาป เขาเรียกว่าการุญยฆาตเหรออย่างนั้นอ่ะ ถ้าฉีดยามีเจตนาให้ตายนี่เรียกว่าการุญยฆาตไม่ได้นะผิดนะ ตถาคตบอกให้ค่อยตามพระมหากษัตริย์จริงไหมครับให้ค่อยตามพระมหากษัตริย์หมายความว่าอะไร คนทำแท้งมีผลอย่างไร ก็ก็ก็มีผลทำปาณาติบาตไงก็ผิดศีลไง ความฝันเป็นการบอกเหตุเราไม่เป็นไม่เป็นจ้า จิตลงฐานเดิมคือยังไงครับไม่รู้นะไม่เข้าใจคำถาม พ่อป่วยมะเร็งอยู่ ไอ ซี ยู เซ็นรักษาต่อท่าน ไม่ทรมาน เออ คุยปกติทั่วไปก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่มันจะผิดเรื่องอะไรล่ะ พุทธเจ้าบอกว่าตัวเองเป็น พุทธหรือเปล่า พุทธเจ้าบอกตัวเองเป็นพุทธหรือเปล่าใช่พระพุทธเจ้านะเป็นคนประกาศตนเองว่าพระองค์ทรงเป็นพุทธะ ก็ที่เราพิมพ์ว่าพุทธมันแปลว่ามันอ่านว่าพุทธะไงพระพุทธเจ้านะเป็นคนประกาศว่าพระองค์เองเนี่ยเรียกว่าพุทธะ ช่วงทรงแทนพระนามของพระองค์เองด้วยว่าพุทธะ แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ศาสนาพุทธแปลว่าอะไรแปลว่าศาสนาของพุทธะ พุทธะคืออะไรผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ทำไมจะไม่เคยล่ะต้องเคยสิ ลางสังหรณ์ไม่มีอะนะ แมวเจ็บป่วยไม่สบายมันทรมานเราช่วยแมวตุยทันทีจะบาปไหมครับก็เป็นการทำปาณาติบาต คนอื่นทำร้ายเราผิดไหมครับก็ผิด ทำไมเราต้องล้างแก้วน้ำที่ไหว้พระด้วยครับทุกวันนี้ขี้เกียจล้างมึงก็ไม่ต้องไหว้ก็แค่นั้นเองง่ายๆมึงไม่อยากล้างน้ำแก้วน้ำถวายพระมึงก็ไม่ต้องถวายแก้วมึงก็จบแล้วก็ไม่ต้องถวายน้ำแล้วมึงจะไปล้างทำไมล่ะวิธีการแก้ไขง่ายๆเลยปลายเหตุต้นเหตุมึงพิจารณาดิ มึงล้างแก้วได้เพราะอะไรล้างแก้วได้เพราะมึงเอาน้ำไปถวายไงมึงจึงต้องมาล้างแก้วนี่ไง ก็นี่ไงเหตุปัจจัยเนี่ยเรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นธรรมอันอิงอาศัยเหตุในการเกิดเนี่ยเรียกว่าเหตุปัจจัย ไม่อยากล้างแก้วทำยังไงมึงก็ไม่ต้องเอาแก้วไปใช้ก็จะได้ไม่ต้องล้างแก้วไงไม่มีเหตุผลตามมาไม่ได้ไงนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท มีคนเอาหมาแมวมา ทิ้งไว้ให้เราเลี้ยงเราไม่พร้อมที่จะเลี้ยงควรทำยังไงดีคะ ก็เอาคืนเข้าไปสิ เทศบาล ยักษ์ จะเป็นบุญหรือบาปมีจริงไหมคะหรือแถวบ้านเขาจะสวดกันนี่ฟังไม่ได้ ไม่เข้าใจเรื่องอะไรงงเทศบาลยักษ์คืออะไรวะ แล้วใครบอกพุทธเป็นศาสนาพระพุทธเจ้าไง พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตั้งศาสนา อ่า เดินสะดุดก้อนหินล้มเป็นลางร้ายไหมครับโอ้ย มึงก็เอาทุกเรื่องจริงๆเนาะ ศาสนาอื่นมีตกนรกไหมครับมีพระพุทธเจ้าสอนให้เชื่อตัวเองใช่ไหมครับให้เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า พ่อแม่อยากกินปลาใช้ลูกไปจับปลามาทำอาหารกรณีนี้ใครบาปบาปทั้งคู่ เทศพันยักษ์ เทศพันยักษ์หมายถึงว่าเราจะไปฟังเหรอก็ไม่จำเป็นต้องไปฟังจะฟังก็ได้ไม่ฟังก็ได้ไม่มีผลอะไร ทำไมพุทธไม่มาพร้อมกับมนุษย์คนแรก ก็ไม่มีไงมันไม่มีมนุษย์คนแรกมันจะมาพร้อมกับมนุษย์คนแรกได้ยังไงก็มันไม่มี พระพุทธเจ้าทรงสอนความจริงไงไม่ได้ไปแต่งเติมเอานี่ ดังนั้นคำว่าศาสนาพุทธจะไม่มีคำว่ามนุษย์คนแรกไม่มี ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของมันเป็นธรรมดาแล้วทำไมศาสนาพุทธต้องไปหาอะไรอย่างแรกทำไมต้องไปหาคนแรกในเมื่อมันไม่มีคำว่าคนแรก จะไปเอาคนแรกมาจากไหนไปเอามาทำไม มันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยแห่งสัจจะความจริงของโลกมันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยตามธรรมดาของธรรมชาติ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแต่เหตุ มึงจะไปหาคนแรกทำหาอะไร การที่เราคิดทำชั่วแต่ไม่ได้ชั่วตามความคิด บาปไหมครับตอนนี้พยายามที่จะไม่คิดไปทางชั่วเออดี เลิกคิดทำความชั่วครับแค่นั้นแหละค่อยๆฝึกโยนความคิดทิ้งไปเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองเดี๋ยวมันก็จะเลิกคิดเอง มนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่แน่นอนแต่ไม่เที่ยงคืออะไรครับไม่เข้าใจคำถาม เดินสะดุดก้อนหินเป็นรางน้ำ เอาต้นไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ ในวัดเอามาเป็นของตัวเองบาปไหมครับก็มันขึ้นที่ไหนล่ะ ขึ้นในวัด อ่ะแล้วมันขึ้นเองตามธรรมชาติเหรอในเมื่อมันอยู่ในวัด และในวัดมันมีเจ้าของที่ไหมล่ะ อ่ะถ้าอาจารย์ถามว่ามีต้นไม้ในบ้านเราขึ้นเองตามธรรมชาติแต่มันอยู่ในบริเวณบ้านเราสมมติมันเป็นมะม่วงอย่างเงี้ย อ่ะแล้วเวลาคนอื่นเขาจะมาเก็บมะม่วงบ้านเราเรายินดีไหม ก็ไม่ยินดีเอาเราก็รู้อยู่แล้วนี่ว่ามันมีเจ้าของ การเถียงพ่อเถียงแม่บาปไหมครับทั้งที่ผมใช้เหตุว่าจะเถียงเช่น พ่อโดนหลอกให้ซื้อของผมก็บอก ก็ว่าเถียง ก็แนะนำบอกกล่าวเขาได้ตามเหตุตามปัจจัย ธรรมะ ธรรมแท้ไม่มีคำปลอบใจใช่ไหมครับไม่มีอะนะ มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ พ่อป่วยมะเร็ง ไอ ซี ยู ไม่มีทางรักษาให้ลูกเซ็นยอมรักษา เซ็นยินยอมไม่รักษาให้ตายธรรมชาติไม่เจ็บไม่ปวดทรมานต่อไปลูกได้บุญ อะไรวะไม่เข้าใจ จ้างวินมอเตอร์ไซค์ให้ปล่อยปลาได้บุญไหมคะไม่มีเวลาไปเองมันก็ได้แหละ สอนการเงินแนวทางศาสนามีไหมครับมีการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก แค่เราไม่เป็นหนี้ก็ไม่มีความทุกข์เรื่องเงินแล้ว ใครเป็นผู้สร้างกฎของกรรมไม่มีอะนะมันเป็นไปตามธรรมดาของมันในโลกนี้ไม่มีใครสร้างอะไร เพราะมันมีเหตุจึงมีผลไม่มีเหตุก็ไม่มีผล เพราะฉะนั้นกฎตายตัวของธรรมชาติมันคือกฎที่อาศัยเหตุ เราไม่สร้างเหตุผลมันก็เกิดขึ้นแก่เราไม่ได้ไง นี่เรียกว่ากฎตายตัวของธรรมดาใครทำสิ่งใดต้องได้รับผลสิ่งนั้นไม่ทำสิ่งใดไม่ต้องรับผลสิ่งนั้นนี่เรียกว่ากฎตายตัวแห่งธรรมดา เรียกว่าอิทัปปัจจยตา เพราะอาศัยสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น ไม่มีใครสร้างไงก็พูดอยู่เดี๋ยวไม่มีใครสร้างมันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ใครจะมาสร้างอะไรล่ะ แล้วเราทำบุญไปทำไมครับทั้งที่เวลาตายดูแค่จิตเราเอาอัตภาพในการไปเกิดไง เวลาเราไปเกิดอ่ะเราต้องเลือกบ้านเรานะ ดังนั้นการทำบุญในตลอดชีวิตมันคือเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มันไปส่งผลในชาติต่อไปไง ก็คนมันมีไปเกิดหน้าตาผิวพรรณงามเพราะอะไรก็เพราะเขาทำโภคทรัพย์ของเขามาไปเกิดในตระกูลรวยเพราะอะไรเพราะเขาทำโภคทรัพย์ของเขามาไง ทำไมพุทธไม่เชื่อว่ามีผู้สร้างล่ะครับก็มันไม่มีอะไรสร้างอะไรอ่ะเราเคยเห็นใครสร้างอะไรในโลกนี้ได้ด้วยเหรอ โดยไม่อาศัยเหตุปัจจัยขอดูหน่อยดิมันมีไหมล่ะ พระพุทธเจ้าจึงไม่มีเลยเรื่องผู้สร้างไม่มี พระพุทธเจ้าจึงไม่เคยบัญญัติเรื่องผู้สร้างแล้วปฏิเสธเรื่องผู้สร้างด้วย เพราะกรรมหรือสุขทุกข์ของคนในโลกนี้ไม่มีใครบันดาล มันเดินตามเหตุปัจจัยเดินตามเหตุและผล ฝนไม่ตกนะร้อนเนี่ย แดดแรงมาก พ่อแม่ทำอะไรก็ไม่ผิดใช่ไหมคะเช่นโกงเงินลูกผิดสิมันจะไม่ผิดได้ยังไงล่ะ นรกมีจริงไหมจริงจ้า ถ้าอาจารย์เชื่อว่าคนมาจากลิงทำไมยังมีลิงอยู่ตอนนี้กูไปเชื่อตอนไหนกูพูดตอนไหนว่ากูเชื่อว่าคนมาจากลิงมึงไปเอามาจากไหนกูเคยพูดด้วยเหรอว่าคนมาจากลิง มึงบ้าหรือเปล่าคนก็มาจากคนเนี่ยมันจะมาจากลิงได้ยังไงโคตรพ่อโคตรแม่เรามันเป็นลิงเหรอ มึงไปเอามาจากไหนว่ากูสอนว่าพ่อแม่มาจากลิง มนุษย์มาจากลิงมึงไปเอามาจากไหนกูยังไม่เคยพูดสักคำ ใครคือผู้สร้างกฎไม่มีไม่มีใครสร้างเท่านั้นมันเดินตามเหตุตามปัจจัย ทั้งที่มนุษย์อยู่ได้ด้วยธรรมชาติแต่มนุษย์นั้นทำลายธรรมชาติมากกว่าสร้างมัน ต้องมีครับทำไมมันต้องมีมันต้องมีหาอะไรมันไม่มีอะไรเท่านั้นแหละมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน ทำไมมึงจะต้องยัดเยียดให้มันมีก็ในเมื่อมันไม่มีอ่ะไม่มีก็คือไม่มีมีก็คือมีสิ มึงจะไปยัดเยียดให้มันมีทำไมก็ในเมื่อมันไม่มี ทำไมต้องสร้างกฎอะไรในเมื่อมันไม่มีกฎ มันมีกฎตายตัวเป็นธรรมดาของมันคือกฎของธรรมชาติ ต้นไม้ต้องออกลูกเป็นมะม่วงใครต้องไปกำหนดมาหรอเป็นมะม่วงอ่ะ มันเป็นของมันไปเองตามธรรมชาติตามเหตุตามปัจจัยไง เออ ผมส่งคำถามเข้าไปใน เฟซบุ๊ก ไม่เห็นมีอ่ะ ไม่มีนะ คำถามล่าสุดคือลำปางครึ้มๆฝนจะตกค่ะเนี่ย ใครสร้างธรรมชาติ ไม่มีก็ธรรมชาติมันสร้างตัวมันเองไงมันสร้างตามเหตุตามปัจจัยไง คือพวกมึงอ่ะปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือมึงจะหาคนสร้างให้ได้ ปัญหาของพวกมึงอ่ะคือมึงจะเอาคนสร้างให้ได้ไงกูถามนี่ไงในโลกเนี่ยมันมีใครสร้างอะไรได้คนเดียวไหมล่ะมึงเคยเห็นไหม ก็ไม่เคยเห็นอ้าวแล้วมันจะมีคนสร้างได้ยังไงถ้ามันมีคนสร้างมันก็ต้องมีคนสร้างของคนสร้างอีกทีนึงสิ ก็มันเป็นกฎของมันแบบนั้นน่ะ เราอยู่บนโลกนี้เราต้องยอมยอมรับกฎตายตัวของโลกนี้ให้ได้ก่อนอันดับแรกไม่ใช่ไปเอากฎที่ไหนมาก็ไม่รู้ มึงไปเอากฎอะไรกันมาก็ไม่รู้ไปกฎนอกโลกกฎบ้ากฎบอเอากฎในโลกนี้ก่อนเอากฎในโลกนี้ให้รอดก่อนมึงตอบคำถามแค่ในโลกนี้ให้ได้ก่อนก่อนที่จะไปตอบคำถามนอกโลก มันจะมีผู้สร้างได้ยังไงในเมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยมึงทุกวันนี้ก็ไม่สามารถสร้างอะไรเองได้ด้วยตัวมึงเองมึงต้องทำอะไรมึงต้องอาศัยเหตุปัจจัยจากชาวบ้านเขาในการเกิด ต้นไม้ต้นหนึ่งก็ไม่สามารถเกิดขึ้นเองลอยๆได้ต้องอาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดต้นไม้ต้องอาศัยเมล็ดต้องอาศัยดินต้องอาศัยน้ำ ต้องอาศัยปุ๋ย ต้องอาศัยดินฟ้าอากาศต้องอาศัยแสงแดดนี่เรียกว่าเหตุปัจจัยมันไม่สามารถเกิดขึ้นเองลอยๆได้ อ้าวถ้ามันมีผู้สร้างก็ต้องมีผู้สร้างของผู้สร้างอีกทีนึงสิ แล้วเดี๋ยวพวกมึงก็จะมาตอบผู้สร้างจะมีผู้สร้างได้ไงถ้ามีผู้สร้างจะเรียกว่าผู้สร้างได้ยังไงก็นั่นแหละเรียกว่าไม่มีไง มันจะมีได้ไงก็เนื่องเมื่อมันไม่มี มันก็มีคำตอบอยู่ในคำตอบของคำถามพวกมึงที่พวกมึงถามกันมาอยู่แล้วมันไม่มีไง เออ ถ้ามึงตอบเหตุผลแค่นี้ไม่ได้ก็หมายความว่าไม่มีไง เออ พระเจ้ายิ่งใหญ่ที่สุดเหนือจินตนาการเออเหนือจริงแหละกูว่าแหละจินตนาการไม่ออกเลยอ่ะเหนือจริงๆเหนือจนหาไม่เจอเลยอ่ะกูว่านะ เหนือเกินเหตุเหนือจนหาเหตุหาผลหาเงื่อนต้นเงื่อนปลายที่มาที่ไปไม่ได้ ถ้าเหนือแบบนั้นกูไม่ศรัทธาหรอกจะศรัทธาทำหาอะไรมันเหนือเกินเหนือเกินความรู้กูกูจะไปรู้ทำไมอ่ะก็มันรู้ไม่ได้อ่ะ ถ้ารู้ไม่ได้กูจะรู้เพื่อ ไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายกูจะรู้ทำไมคำถาม ไม่รู้ดีกว่าอย่างนั้นนะกูรู้ในสิ่งที่กูรู้ได้ดีกว่ารู้แล้วเกิดปัญญาด้วยรู้แล้วเกิดความฉลาดด้วยรู้แล้วรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมด้วย อย่ามาหาว่ากูด่าพระเจ้าพวกมึงนะพวกมึงสารแหนเข้ามากันเองนะกูกูตอบให้ตามที่มึงพูดมากูก็เอาคำถามที่มึงพูดมาเนี่ยตอบให้พวกมึงกลับไปพวกมึงจะได้ฟังอ่ะ เพราะฉะนั้นจะมาด่าว่ากูด่าพระเจ้ามึงไม่ได้นะเพราะมึงสารแหนเข้ามาเองนะ กูอยู่ของกูดีๆกูก็ตอบตามสัจจะความเป็นจริงมึงถามอะไรมากูก็ตอบไปตามนั้นน่ะ อ่าเพราะนั้นอย่ามาโกรธอย่ามาเกลียดอย่ามา อีอ้อนะกูบอกก่อนนะ เออถ้ามึงอยากจะประกาศศาสนาพระเจ้ามึงมึงก็ไปตั้งกลุ่มศาสนาเองแต่ถ้ามึงอยากจะเข้ามาประกาศในนี้มึงก็ต้องเจอกูแหละ แค่นั้นเลย อย่ามาดราม่านะกูบอกก่อนนะ ฆ่าสัตว์บาปแต่สัตว์เป็นอาหารทำไมมันย้อนแย้งกันมันจะย้อนแย้งหาอะไรมันไม่ได้เกิดมาเป็นอาหารมึงพวกมึงอะสรรหาไปแดกกันเอง นี่เดี๋ยวกูวันนี้กูจะฉะอีพวกนี้ก่อนอันดับแรกกูไม่ฉะใครทั้งนั้นกูจะฉะอีพวกนี้ก่อน สันดานมันเสีย แหมย้อนแย้ง ถ้าย้อนแย้งมึงก็ไม่ต้องกินสิ เลิกกินมึงไปกินผักกินหญ้านู่นไปเดินกินเหมือนวัวเหมือนควายอะนะไปกินด้วยกันไปแทะหญ้าแทะฟางอะนะ ท่านบอกว่ามันย้อนแย้งอะ พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้กินเนื้อสัตว์ได้ด้วยการไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ลังเลสงสัยว่าทำเพื่อเราอย่าไปฆ่าสิเราไปกินในซากศพที่มันตายแล้วนั่นน่ะเดินเข้าไปในแมคโครมึงเห็นซากศพไหมนอนอยู่เต็มถาดน่ะน่าจะเรียกว่าซากศพ ใครไปฆ่ามันน่ะกูไม่ได้ฆ่าไงใครจะฆ่ากันเรื่องของมันน่ะมันเกี่ยวกับกูไหมล่ะ ไม่เกี่ยวไงเออใครจะกินก็กินไปสิ เออ ไม่ต้องมาบอกให้ใจเย็นใครชอบพูดว่าให้อาจารย์ใจเย็นๆเนี่ยเลิกพูดสักทีรำคาญ เห็นแล้วรำคาญลูกตาเหลือเกินไม่ต้องมาคอยเตือนอาจารย์ว่าให้ใจเย็นอาจารย์รู้ตัวว่ากำลังพูดอะไร ไม่ต้องมากลัวว่าช่องปลิวมันไม่ปลิวหรอก กูพูดในสัจจะความเป็นจริงกูไม่ได้ด่าทอต่อว่าสาดเสียเทเสียไม่ได้พูดคำหยาบ มันจะปลิวได้ยังไง ยิ่งด่าสิคนยิ่งขึ้น ไม่เคยดูเลยเหรอ ว่าเวลาด่าเนี่ยด่าทีนึงนู่นน่ะไปไหลไปสองพันนู่นน่ะไม่เคยเห็นเลยเหรอ ไม่ต้องมาพูดฟังแล้วมาลำเห็นแล้วมารำคาญลูกตาใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวกูเอากระโถนตีกระบาลให้เดี๋ยวกูจะเอากระโถนเนี่ยแช่ช่องฟิตแล้วกูจะเอากระโถนแช่ช่องฟิตเย็นๆเนี่ยตีกระบาลมึง จะได้เย็นของจริงจะได้เย็นของแท้ วุ่นวายกันจริงๆ ไม่ได้ฟังหาเหวอะไรเลย ใครสร้างนรกใครจะสร้างแล้วก็มันไม่มีก็กูพูดอยู่มันไม่มีคนสร้าง พวกมึงก็จะเอาคนสร้างให้ได้นะก็กูพูดอยู่มันไม่มี โอ้ยกูคุยกับใครวะเนี่ยกูถามไม่จริงเนี่ย กูคุยกับท่อไอเสียรถมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าเนี่ยกูอยากจะรู้ ฮะ ถึงได้คุยออกมาตอบโต้ออกมาพ่นคำออกมามีแต่เขม่าวควันเนี่ย นี่กูคุยกับท่อไอเสียรถมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย หัวจะปวด พระเยซูสร้างก็เรื่องของมึงเถอะมึงก็ไปสร้างกันเองมามาเกี่ยวกับกูกูไม่อยู่ด้วยกูไม่เกี่ยวด้วย มึงจะไปสร้างตรงไหนก็ไปสร้างกันเองเถอะมึงจะเอาอิฐถืออิฐถูปูนจะสร้างสวรรค์นรกมึงก็ไปสร้างกันเถอะกูไม่สร้างกับมึงหรอก กูไม่ไปเรื่องกับมึงหรอกอยากจะไปสร้างอะไรก็ไปสร้างกันเถอะ สร้างกันเก่งเหลือเกิน เออมึงจะอันดับหนึ่งก็เรื่องของมึงเถอะ แหมศาสนาอันดับหนึ่งของโลกนี่กูไม่ได้ว่าศาสนานะกูกำลังด่าอีคนที่กำลังปั่น ศาสนาไม่เกี่ยวศาสนาเขาน่ะดีแต่อีคนสันดานประเภทนี้มันไม่ดี มันที่เอาพระเจ้าไปตีชาวบ้านเขาไปฟาดกระบาลชาวบ้านเขาแหมศาสนาอันดับหนึ่ง มึงรู้หรือเปล่าว่าในโลกเนี่ยระหว่างคนรวยคนจนใครอันดับหนึ่งกูถามแค่เนี้ยคนจนอันดับหนึ่งนะกูจะบอกให้ มึงกำลังจะมาบอกว่าคนนับถือศาสนาที่มากที่สุดเท่ากับถูกต้องอ้าวถ้าแสดงถ้างั้นว่าในโลกนี้เป็นคนจนมากกว่าแสดงว่าคนจนมันดีกว่าคนรวยนะ แสดงว่าการจนมันดีกว่าการรวยเพราะมึงเอาปริมาณมาเปรียบเทียบอ่ะ เพราะว่าคนจนมันมากกว่าคนรวยคนรวยมีอยู่แค่จุกเดียวเองในโลกนี้ประชากรในโลกคนรวยมันมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคนจนหรือคนธรรมดามีตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามึงก็บอกว่าการจนมันดีกว่าการรวยสิเพราะว่าจนมันมากกว่ารวยอ่ะถ้ามึงจะบอกว่าศาสนามันใหญ่กว่า คนมันมากกว่าแสดงว่ามันต้องดีกว่า ใช่หรือเปล่า เออ อันเนี้ยเนี่ยมีคนบอกเนี่ยช่วยพูดเนี่ย หินย่อมมีมากกว่าเพชร อ่ะมึงว่าอัญมณีกับหินอะไรมากกว่ากันอัญมณีก็เป็นหินแต่หินที่เป็นอัญมณีกับหินที่เป็นหิน อะไรมากกว่ากัน อ่ะทำไมมึงไม่ซื้อหินมาใส่คออ่ะมึงซื้อหินมาแขวนคอสิหินแกรนิตอ่ะ อ้าวถ้ามึงบอกว่าปริมาณไหนมากกว่า ใช่หรือเปล่า มึงจำไว้นะพระพุทธเจ้าศาสดาเอกของโลกสอนว่า มนุษย์โดยทั่วไปในโลกหรือสัตว์ทั้งหลายในทั่วแดนโลกธาตุเนี่ย เมื่อตายแล้วเนี่ยจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพี แต่มีแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น เทียบกับแผ่นดินในมหาปฐพีที่จะเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ และเช่นเดียวกันคนที่จะได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วเกิดความศรัทธาและเข้าใจ จะมีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น เทียบกับแผ่นดินในมหาปฐพี แต่แผ่นดินมากเท่ากับมหาปฐพีจะไม่เข้าใจในคำสอนของพระองค์ จำไว้ เนี่ยแล้วไอ้พวกที่ชอบพูดว่าใจเย็นๆใจเย็นระวังช่องเวลาดูช่องเวลาระวังช่องปลิวมึงดูว่าคนมันขึ้นไปกี่คนเวลากูด่าเนี่ย แหกตาดูเนี่ย เพิ่งจะมาอยู่เหรอถึงได้รู้ถึงไม่ได้รู้อะไรเลยว่าเวลากูเสียงดังอ่ะคนมันขึ้นขนาดไหน ทุกวันเนี่ยช่องมันขับเคลื่อนด้วยอะไรมันขับเคลื่อนด้วยการด่า ช่องกลุ่มคนตื่นธรรมเนี่ยมันเติมน้ำมันด้วยการด่า มันขึ้นทางด่วนด้วยการด่า มันไม่ใช่ว่านั่งมาสงบนิ่งมานั่งใจเย็นใจเย็น เพราะด่าแบบนี้แหละคนตื่นธรรมมันถึงได้ดังอยู่ทุกวันนี้นี่ไงคนมันถึงได้รู้จักอ่ะเพราะมันรู้จักจากการด่านี่แหละที่กูพูดตรงไปตรงมานี่แหละ ไม่ใช่พูดมานั่งสงบสงบมานั่งรอให้คนมาด่าให้คนมา นั่งสาเสียเทเสียยุยงว่ากล่าวปั่นคนในกลุ่มไม่ได้รู้เรื่องหาเหวอะไร เตือนตัวเองก่อนก่อนจะเตือนชาวบ้านเขานะหัดเตือนตัวเองให้ได้ก่อน แม่ กูด่านะกูเคยด่าสูงสุดขึ้นไป สองพันสองร้อย คน สองพันสามร้อย คนนู่น มึงรู้หรือเปล่ากูด่าวันวันหนึ่งมีคนเข้ามาสูงสุดเคยเกือบทำได้เกือบ สามพัน คน TikTok Facebook YouTube สามช่อง Facebook เกือบสี่ร้อยคน YouTube สองร้อยกว่าคน TikTok สองพันสองร้อย กว่าคน วันวันหนึ่งมีคนดูเนี่ยอย่างต่ำสุดคือพันกว่าคนไม่เคยต่ำจากนี้ เพราะแรงขับเคลื่อนในการด่านี่แหละ เพราะอะไร ไม่ใช่ว่าคนเขามาด่าเอาฮามาด่าเอาตลกมาด่าเอามัน เขาด่าตามเหตุตามผลตามสัจจะความจริง ที่ด่าออกไปมันเป็นเรื่องจริงทั้งสิ้นไม่มีเรื่องหลอกลวง กำลังพูดความจริงให้ฟังว่าอะไรใช่ไม่ใช่แต่นี่มันคือสไตล์การพูด จะมาสนใจอะไรกับสไตล์การพูดที่ต้องสนใจคืออะไรสนใจว่าสิ่งที่พูดเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงมันใช่หรือไม่ใช่มันถูกหรือมันผิดไม่ต้องมานั่งสนใจว่าอีกคนพูดมันพูดจาดีหรือไม่ดีไม่ต้องสนใจ หน้าที่พวกมึงคือฟังว่ามันดีหรือไม่ดีมันใช่หรือไม่ใช่มันถูกหรือมันผิด เปรียบเทียบเอาพิจารณาเอาตามเหตุตามผลตามสัจจะความจริงว่ามันจริงหรือไม่จริงมันใช่หรือไม่ใช่ นี่ต่างหากที่มึงควรต้องสนใจไม่ใช่มานั่งสนใจกูว่ากูโกรธกูเกลียดกูอาฆาตพยาบาทมาดร้ายพูดจายังไงไม่ต้องสนใจ สิ่งที่กูพูดต่างหากที่มึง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 ต้องสนใจว่าจริงหรือไม่จริง แล้วกูฝากถึงคนที่ชอบเข้ามาด่ากูไม่สนใจพวกมึงหรอกพวกมึงไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับกูถ้ากูสนใจจริงกูเลิกพูดไปนานแล้วกูเลิกด่าไปนานแล้ว กูด่ามาเป็นปีแล้ว อืม มึงด่ามากูก็ด่ากลับทำไมล่ะวินวิน แต่กูด่าตามธรรมกูด่าตามเหตุตามผลกูไม่ได้ด่าเอาช่วย กูไม่ได้ด่าแบบสันดานดิบแบบพวกมึงอ่ะ พวกมึงมันด่าเพ้อเจ้อด่ากูหัวล้าน ด่ากูโกรธด่ากูอาฆาตพยาบาทด่ากูเพ้อเจ้อ มึงก็ด่าได้แค่นี้แหละ แต่ด่าความจริงไม่เข้าไงมึงด่าไม่ได้เพราะมันกระเด็นออกหมดอ่ะ มันจะเข้ากูยังไงมันเข้ากูไม่ได้มันกูแข็งอ่ะทำไมอ่ะ ใช่เปล่าเอาด่าตามเหตุตามผลมาสิอย่ามาด่าตัวกูสิอย่ามาบูลลี่กูสิพวกมึงมันเก่งแต่บูลลี่อ่ะ ใช่หรือเปล่า ไม่เห็นมีเหตุมีผลหาเหวอะไรเลยไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายอะไร มีแต่เรื่องเพ้อเจ้อมีแต่เรื่องปัญญาอ่อนด่ากูก็ได้แค่นั้นนะไม่เห็นด่าตามความเป็นจริงได้เลย ใช่ไหมล่ะ เออ พูดจาไม่ดีใครจะฟังมึงดูสิเนี่ยจะสองพันคนเนี่ยมึงดูว่าใครฟังอะ มึงบอกว่ากูพูดจาไม่ดีใครจะฟังมึงดูเอาแล้วกันว่าใครฟังขนาดไหนอ่ะมึงเอาแค่เนี้ยง่ายๆ พอ ตอบคำถามต่อนี่ถ้ากูด่าต่อ สองพัน กว่ามึงคอยดูเนี่ยเนี่ย สองพัน กว่าแล้วเนี่ย ขี้เกียจด่าละ เหนื่อย พ่อลูกหน้าตาเหมือนกันจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอครับไม่เกี่ยวหรอกมันหน้าตาเหมือนกันมันก็เป็นเรื่องปกติไหมล่ะ คนเป็นพ่อเป็นแม่มันก็ต้องหน้าตาเหมือนกันสิถ้ามันหน้าตาเหมือนคนข้างบ้านนี่สิแปลก เพราะฉะนั้นถ้าลูกเราหน้าตาเหมือนเราที่ถูกต้องแล้วถ้ามันเป็นหน้าตาเหมือนคนข้างบ้านนี่ชิบหายนะ เรื่องใหญ่แล้วนะกูว่านะทีเนี้ย พระพาหิยะโดนวัวขวิดเพราะบาปกรรมที่ทำไว้ใช่ไหมใช่ อืม ถ้าเราเข้าใจการเกิดดับของทุกสิ่งแม้แต่ใบไม้ร่วงเราก็บรรลุธรรมได้ใช่ไหมครับ เราต้องเข้าใจอริยสัจสี่ก่อนนะไม่ใช่จู่ๆไปนั่งดูใบไม้ร่วงแล้วมันบรรลุธรรมได้เลยอริใครวะไอ้ที่รู้แรงโน้มถ่วงของโลกอริสโตเติลปะวะที่แอปเปิลตก แอปเปิลตกลงใต้ต้นไม้อะมันก็ไม่ได้บรรลุธรรมเพราะมันไม่ได้เข้าใจอริยสัจสี่ มันต้องเข้าใจอริยสัจสี่ก่อนไม่ใช่ว่าแค่เห็นใบไม้ร่วงแล้วบรรลุธรรมได้ เออนิวตันอะไรอะนะกฎแรงโน้มถ่วงของโลกอะนะ